เห็นเป้าหมายแล้วพี่น้อง ป้ายปตท.บ่แน่ใจว่ามันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นซะละ รับเบิดของแท้ครับ ไฟเขียวแล้วพี่น้องไปเอาไป รับพี่น้องรับไปแล้ว มิดอิ่มซิม เอาพี่น้อง เห็นแล้วครับปตท.สนานี่ครับ เนี่ยแม่นแท้แม่นแท้ ปลาแดกปลาร้าขาดบ่ได้ ของฝากจากโคราช เห็นแล้ว ซื้อร้านเอิ้นยากๆดอกพี่น้อง เขามายากมันสิหลงหลายเทื่อแล้วปั๊มมันปตท.อยู่ปักธงชัยนี่ ก่อนมันสิอยู่ก่อนเข้ากับ
ปึง
ก่อนสิออก
ปึง งีเซียน
แม่นๆ ครับปั้งงี้เสียงปั้งเสียงงี้หยัง
ปึง ปึงงีเซียน
ปึ้ง
ปึงงีเซียน
ปึ้ง แต่พี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง เอามีคนเข้าห้องน้ำห้องท่าบ่ จอดโดนได้นี่ดับรถได้นี่ ลงไปเป็นหมู่กันได้นี่ดับรถได้นี่ ไปพี่น้องไป ใส่แมสนะเด้อ เข้าไปเบิ่ง ปลาแดก อันนี้เป็น ปลาแดกตอน แซ่บเด้เอว <coughs> เอาบ่เดี๋ยวสิเอาให้ชิมอยู่หลังร้านจักสองห่อ
ครับ
กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้ย เดี๋ยวใส่เสื้ออันนี้ก่อน อากาศมันเย็นพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ปักธงชัยนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.ก่อนสิขึ้นเขา ขึ้นวังน้ำเขียวเขาวังน้ำเขียวเขาปัก ก็ถือโอกาสพักรถพอดีแหล้วครับพักรถพักคน ดื่มน้ำปัสสาวะตัว มันผู้โดยสาร นำมาพี่น้องนำมา นำหาปลาแดกตอน ปลาร้าส้มนี่ นี่ครับพี่น้อง
ไร้ก้าง
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนถ้ามันมีหลายเจ้า นี่ แม่นครับผม เดี๋ยว ปลาร้าข้าว คั่วแห้ง ทอดไม่ติดกระทะ
อ๋อแสดงว่าบ่ได้ทอดใส่กระทะเด้อเนี่ยครับ
บ่
ทอดใส่หม้อเนาะครับ <laughs>
อาจจะเป็นตัวนี้แหละ นี่ตัวนี้แหละ 2 4 8 8 10 เออ แซ่บครับแซ่บแซ่บ มือกับเพื่อน เอาจาก ปลาส้มไร้ก้างจาก ตัว กินลงไปวัน
อืม อันนี้นิ่มๆแซ่บกันได้เลยครับบอส
กินบ่
ครับแซ่บอยู่ครับ
กินทั้งรสบ่
ครับ
ไส้ถั่วแดงไส้ชาเขียวงาดำ
ครับเอาอย่างละกล่อง
เอากะหรี่บ่
<laughs> บ่ครับ
กะหรี่เท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาท
อ๋อนึกว่า1,500 1,500กับ3,000จะเรียกอะไร กะหรี่ไหม กะหรี่ไหม เอาบ่ เลือกกะหรี่บ่
ราคาไทยร่อนครับ10 บาทครับชิ้นละ10 บาทครับ
ชั่วคราวเท่าไหร่ครับ ขนมพี่น้องกะหรี่
ขนมครับขนมครับ
เอา ไส้สับปะรด 1 2 3 4 5เอาไส้สับปะรด5ครับ
ค่ะ
เอากะหรี่5กะหรี่5 ก็อันนี้ด้วยนะครับ
ครับ อ๋อมันจะนุ่มมากนะครับ
เออ
นิ่มจะนิ่ม
อันนี้อิหยังนี่
อันนี้จะเป็น
อันนี้อิหยัง
ในก่อขึ้น อันเดียวกันครับบอสคนละรสครับ
บอก รถ
คนละรสครับ
อันนี้รถยังรถซาเล้ง อันเดียวกันได้หรอ
ครับแมนครับแต่ว่าเป็นคนละรสซื่อๆครับ
ยอดนิยม
เค้กมะพร้าว
ลองดูไหมครับ อันนี้ทำได้ครับโอ้อันนี้ด้วยนะครับ หรือบอกอีสานน้ำเพิ่น ราคาเพิ่นบอกอีสาน
ว่าไป
เอาติโอ้ยเดี๋ยวบ่รอให้ข่อยเว้า ให้เก็บกกลิ้น จันแจ็ค จันแจ็ค กะหรี่วะปัญหา
เดี๋ยว ถ้าถือก่อนจัน รับเฉพาะเงินสดไปกัน
ฮะ บอก
ค่ะ
มีบ่ละบาท จักบาทล่ะ
ครับ
บ่ได้ยืมเงินเขาบ่หรือบ่ได้ไปหากดเงินสิเอา โอนก็บ่ได้รูดบัตรก็บ่ได้ อันนี้กะหรี่ไปกินทั้งรถ ใส่ถุงแล้วเด้อ เออ
ตั้งใจกับบ่ใส่
อะไรเสียงก็บ่ใส่บ่ไม่ เดี๋ยวเลย
1,068 บาทค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
1,068
อ๋อ มีบ่ล่ะเงิน มันคือมีแต่ลอตเตอรี่
เลขออกก่อนเดี๋ยวนะครับในใจ
โอ้ พันเท่าไหร่ก่อน
1,068 บาทค่ะ
1,068 บาท
1,600 1,618 บาท
ค่ะ
ก็ว่าใช่ไหมนึกว่า18 บาท
ประมาณ1,018 บาท 1,068 บาท
ขับรถมาซื้อแต่ขอนแก่นบ่ได้เลยครับ
มาไกลแท้แถวนั้นบ่มีซื้อติ
เอ้าผ่านนี่จอดซื้อทุกเที่ย
อ๋อ
แม่นครับ
ครับถือนะครับ
แบบเนี้ย นี่มักปลาร้าใส่ถั่วแห้งนะครับ ไป ถือเข้าเลยแม่นครับเอากะหรี่นะ
นี่ครับ เจ้าบอกติกะลี
แต่แจ็คเอากะหรี่นะ
เออเจ้าถือคือเจ้าคือแล้ว
ครับ
โอ้ คนถือครับ
ยักษ์ตีปั๊บ
เดี๋ยวละ1,500นะ
กะลี
1,500
เฮ้ยเคลียร์กันเด้อเคลียร์กันเด้อ
เคลียร์กันนะครับ
เออ เฮ้ย
จานเอามากินก่อนจาน กะลีเอามาอยู่นี่
เอากะหรี่มากินตัว
เออ
พักรถกันพักรถพักคน พักรถพักคนเอากะหรี่ เนี่ย เห็นไหม ของเที่ย
ปลาร้านี่แหละครับแซ่บด้วยนี่แซ่บอีหลี
เอาไหม ฉันเป็น
แต่เจ้าเอากะลีบ่
เอา
เอามันบ่ปัญหาดิ
1,500
ใส่ถุงแล้ว
สนุก
ใส่ถุงเลย เอาใส่ถุงแล้ว พอยังดี
ใส่บักนัดนะเนี่ย
กะดีครับซิมกะลีมันก่อนครับ
เออ
พอดีคนละตอน
แมวกินเป็นอยู่ติ
สิลองซิมเบิ่ง
อ๋อ
บอสครับ
อ่า
อ่ะไปเอาปลอดภัยกับหมูไปใส่ถุงดู
พี่น้องกะหรี่ปั๊บครับ กิน ระหว่างพักรถพักคนครับผมนี่
น้องมัน
พี่น้อง เป็นไง เป็นไง
ครับ
สมราคาบ่1,500
สำหรับ
ฮะ
ทั้งมันครับทั้งมัน
เบิ้ลบ่ เบิ้ลบ่
บอครับบ่เบิ่น
ยันท่องบ่
ครับ
ยันแจ็คเบิ้ลบ่
หมอครับ
เบิ้ล
เอารอบเดียวพอ
เงาบ่
รอบเดียวกับเบิดแล้ว
แซ่บหลายครับพี่น้อง ได้ของฝากแล้วครับจากโคราชพี่น้องครับ
ยังเลี้ยงปากวะ ปากยังเลี้ยง
เอาเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พัทยาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีครับ เอาบ่แม่นรถเฮาบ่เอาบ่แม่นบ่ได้มีพวก
สีชมพูครับเพื่อนเขา